ตัวแทนอยากได้ยอดเดือนละล้านทำยังไงดีคะพี่หลายคนนะคะอยากได้ยอดขายเดือนละล้านอยากได้ยอด10ล้าน100ล้านอยากได้เยอะแยะไปหมดเลยสิ่งที่คุณต้องทำคือถ้าคุณเป็นแม่ทีมหรือคุณเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะคุณต้องช่วยตัวแทนของคุณวางแผนค่ะ ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเขาทำงานกี่วันหลังจากนั้นเขาอยากได้ยอดขายล้านหนึ่งใช่ไหมคะเอาล้านนะคะมาหารจำนวนวันสมมุติว่าทำงาน30วันก็หารด้วย30วันว่าเขาจะต้องทำยอดเท่าไหร่ในแต่ละวันค่ะแล้วเอายอดนั้นนะคะมาบริหารจัดการว่าเขาจะขายได้ไหมทำได้ไหมเราต้องลองถามเขาดูว่าเขาสามารถขายคนเดียวหมดเลยได้ไหมถ้าเขาบอกว่าไม่สามารถขายคนเดียวได้ถ้าตีออกมาเป็นจำนวนชิ้นแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปขายไม่ได้คุณก็ต้องบอกเขาว่าเขาจะต้องไปหาคนมาช่วยขายกี่คนคนที่ช่วยขายในที่นี้อาจจะเป็นลูกทีมหรือเป็นตัวแทนก็ได้ต้องหาคนกี่คนล่ะมาช่วยขายนี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องช่วยเขาคำนวณค่ะว่าวันหนึ่งเขาต้องทำยอดขายเนี่ยให้ได้เท่าไหร่และเขาต้องหาคนเนี่ยมาช่วยขายกี่คนคนละเท่าไหร่แล้วคนที่จะมาช่วยขายเนี่ยเขาจะต้องขายได้ยอดเท่าไหร่ต่อวันนี่แหละค่ะคือการวางแผนไปสู่เป้าหมายที่เป็นจริงสู่การสร้างยอดขายเดือนละล้านนะคะใครที่อยากจะสร้างทีมแล้วลูกทีมอยากมียอดขายหลักล้าน10ล้าน100ล้านลองเอาวิธีการง่ายๆที่พี่หญิงบอกในคลิปนี้นะคะไปปรับใช้ดูค่ะและพี่หญิงเชื่อว่าไม่ว่าคุณอยากจะได้ยอดเท่าไหร่ถ้าคุณรู้วิธีการวางแผนคุณก็จะทำมันได้ง่ายขึ้นค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ